รวมมือถือที่เตรียมจะเปิดตัวในไทยภายในเดือนเมษายนปี 2022 โดยบางรุ่นนะครับก็แอบจะเปิดตัวในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าบางรุ่นเนี่ยก็เตรียมที่จะเปิดตัวในไทยนั่นเองนะครับส่วนจะมีรุ่นไหนกันบ้างนะครับก่อนไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับเมื่อกดแล้วเอาเป็นว่าไปรับชมในคลิปนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับกับผม Dream Molly Up Let's go เริ่มกันที่รุ่นแรกครับกับ Motorola Edge 30 Pro รุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.7 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus แผงหน้าจอเลือกใช้เป็น OLED ค่า refresh rate หน้าจอครับ รุ่นนี้ให้มาที่ 144 Hz กันเลย ส่วนในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้จะรันมาด้วยกับ Android 12 นะครับ จะเป็น Pure Android นะครับ CPU เนี่ยเลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 Octa Core ในด้านของเรื่องกล้องนะครับจะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน ตัว main หลักเนี่ยจะอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลมองมาด้วยเลนส์ Ultra Wide นะครับ 50 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 60 ล้านพิกเซลนั่นเอง แบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้จะให้ความจุอยู่ที่ 4,800 มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 68 วัตต์กันเลยทีเดียว ซึ่งจากสเปคนี้ครับบอกได้เลยว่าโอ้โห ค่อนข้างที่จะจัดหนักจัดเต็มพอสมควร ซึ่งตัวนี้นะครับก็เปิดตัวในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเปิดตัวในช่วงวันที่ 19 มีนาคมที่ผ่านมานี่เอง ส่วนในด้านของราคานะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นความจุที่ RAM 12 GB Storage เป็น 256 ราคาจะอยู่ที่ 22,999 บาทนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับในบ้านเรานะ อันดับถัดมาครับกับ realme 9 5G ตัวนี้เป็น realme 9 เฉยๆนะครับไม่ใช่ realme 9 Pro เนี่ยโดยรุ่นนี้ครับใช้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.5 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้แผงหน้าจอเป็น IPS LCD ค่า refresh rate หน้าจอครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 90 Hz ด้วยกันในด้านการทำงานครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับ Android 11 นะครับครอบทับด้วย realme UI เวอร์ชัน2.0 CPU ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity 810 5G Octa Core ส่วนเรื่องของกล้องครับให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันครับตัว main หลักเนี่ย 48 ล้านพิกเซลมองด้วยเลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก 2 ล้านพิกเซล ในด้านของกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนั่นเอง แบตเตอรี่จะให้ความจุอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 18 วัตต์ โดยเจ้าตัว realme 9 5G ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เปิดตัวในประเทศไทยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวไปในประเทศอินเดียนั่นเอง โดยรุ่นเริ่มต้นครับก็จะเป็น RAM 4 GB Storage 64 ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ 6,500 บาทนั่นเอง ส่วนอีกความจุหนึ่งครับก็จะเป็น RAM 6 GB Storage 128 ราคาจะอยู่ราวประมาณ 7,600 บาท ซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะเข้าไทยอย่างแน่นอนนะครับสำหรับตัว realme 9 5G นะ แต่จะมีอีกรุ่นหนึ่งครับที่อยู่ในซีรีส์นี้ก็คือ realme 9 5G SE นั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับยังไม่แน่ใจว่าจะเปิดตัวในไทยหรือเปล่านะครับแต่ว่าโอกาสที่จะเข้าไทยเนี่ยสูงมากๆ ส่วนสเปคนะครับก็คล้ายคลึงกับเจ้าตัว realme 9 5G ปกตินั่นเองนะครับแต่ว่าจะต่างกันในด้านของขนาดหน้าจออาจจะใช้เป็น 6.6 นิ้วนะครับใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็ได้ค่า refresh rate มาเป็น 144 Hz นะครับ CPU เนี่ยเปลี่ยนแปลงจาก MediaTek Dimensity มาใช้เป็น Snapdragon 778G 5G นะครับแล้วก็เพิ่มในด้านของชาร์จเร็วนะครับชาร์จเร็วได้มาเป็น 30 วัตต์นั่นเองโดยเจ้าตัว realme 9 SE ตัวนี้นะครับยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเข้าไทยหรือเปล่าถามว่ามีโอกาสไหมก็ค่อนข้างที่จะมีโอกาสสูงเลยทีเดียวนะครับ อันดับถัดมานะครับยังคงอยู่กับ Realme นะครับแต่รอบนี้จะเป็น realme GT Neo 3 โดยรุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.7 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอครับให้ไปที่ 120 Hz ในด้านการทำงานครับแน่นอนว่าจะต้องรันมาด้วยกับ Android 12 นะครับครอบทับด้วย Realme UI เวอร์ชัน3.0 CPU ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity 8100 Octa Core ในด้านของเรื่องกล้องนะครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน ตัว main หลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลโมเดลเลน ultra wide นะครับ 8 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะครับรุ่นนี้จะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนั่นเองโดยในด้านของแบตเตอรี่นะครับเจ้าตัว realme GT Neo 3 ตัวนี้จะแบ่งออกเป็น 2 รุ่นย่อยๆนะครับก็จะมีรุ่นที่รองรับชาร์จเร็ว 80 วัตต์ รุ่นนั้นจะได้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็จะเป็นความจุแบตเตอรี่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์แต่ว่ารุ่นนี้นะครับจะได้ชาร์จเร็วถึง 150 วัตต์กันเลยทีเดียว ซึ่งบอกได้เลยว่าทั้งคู่เนี่ยเร็วมากแม่นะครับโดยรุ่นที่รองรับชาร์จเร็ว 80 วัตต์เนี่ยเขาเคลมมาว่าจาก 0 ถึง 100%ใช้เวลาชาร์จเพียง 32 นาทีเท่านั้นนะครับส่วนในฝั่งของรุ่นที่ชาร์จเร็ว 150 วัตต์เนี่ยจาก 0 ถึง 50%ใช้เวลาชาร์จเพียง 5 นาทีเท่านั้นเองนะครับโอ้โหไม่รู้ว่าจะเร็วไปไหนนะครับโดยทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับส่วนตัวผมคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นรุ่นที่รองรับชาร์จเร็ว 80 วัตต์นะครับที่จะเปิดตัวในไทย ซึ่งราคาเริ่มต้นนะครับก็จะอยู่ราวประมาณ 1,500 บาทนั่นเองนะครับส่วนถ้าเกิดว่ารุ่นที่รองรับชาร์จเร็ว 150 วัตต์เข้ามาเนี่ยก็จะอยู่ราวประมาณ 14,200 บาทนั่นเอง ซึ่งราคานี้นะครับก็จะเป็นราคาที่เปิดตัวในประเทศจีนนะครับก็จะอ้างอิงมานะถ้าเกิดว่าเข้าไทยจริงๆนะครับราคาอาจจะมีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับตามอัตราค่าภาษีนำเข้านั่นเองนะฮะ อันดับถัดมานะครับกับ Redmi Note 11 Pro Plus ย้ำอีกทีนะครับว่าเป็นรุ่น Pro Plus นะครับไม่ใช่ Pro ธรรมดานะครับโดยรุ่นนี้นะครับใช้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.67 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอครับให้ที่ 120 Hz ในด้านของการทำงานครับจะรันมาพร้อมกับ Android 11 นะครับครอบทับด้วย EMUI เวอร์ชัน12.5 นะฮะ CPU ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity 9205G Octa Core ส่วนในเรื่องของกล้องนะครับจะให้กล้องหลังมา 3 ตัวนะครับตัว main หลักเนี่ย108 ล้านพิกเซลบวกด้วยเลนส์ ultra wide นะครับ8ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ telephoto อีก 2 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้านะครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนั่นเองแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 120 วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับในทาง Redmi นะครับเคลมมาว่าจาก 0 ถึง 100%ใช้เวลาชาร์จเพียง 15 นาทีเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเร็วพอสมควรเลยนะครับผมโดยรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นความจุที่ RAM 8 GB นะครับ Storage จะเป็น 256 ราคาจะอยู่ราวประมาณ 12,290 บาทนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นราคาที่อ้างอิงจากการเปิดตัวในต่างประเทศนะซึ่งในการเปิดตัวครั้งนี้นะครับนอกจากเจ้าตัว Redmi Note 11 Pro Plus ตัวนี้แล้วนะครับยังพ่วงมาด้วยกับเจ้าตัว Redmi Note 11 S 5G อีกด้วยนะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้าไทยหรือเปล่านะครับเพราะว่าอาจจะมีโอกาสจะเข้ามาทั้ง 2 รุ่นเลยก็ได้ หรือว่าอาจจะเข้ามารุ่นใดรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมคาดการณ์ว่าเจ้าตัว Redmi Note 11 Pro Plus เนี่ยเข้าไทยแน่นอนนะครับส่วนเจ้าตัว Redmi Note 11 S เนี่ยน่าจะเข้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นเดือนถัดไปนั่นเองนะครับ อันดับถัดมานะครับผมยกมาทั้งซีรีส์เลยนะครับก็คือ Black Shark 5 Series โดยซีรีส์นี้นะครับจะมีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะครับก็จะมี Black Shark 5 Black Shark 5 RS แล้วก็ Black Shark 5 Pro นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะขออนุญาตพูดสเปคไปพร้อมๆกันทั้ง 3 รุ่นเลยนะครับโดยทั้ง 3 รุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับนั่นก็คือ 6.67 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เหมือนกันทั้ง 3 รุ่นนะครับแต่ว่า panel หน้าจอเนี่ยแตกต่างกันนะครับเจ้าตัว Black Shark 5 กับ Black Shark 5 RS นะครับจะมาพร้อมกับ panel หน้าจอเป็น AMOLED นะครับค่า refresh rate หน้าจอเนี่ยให้มาที่ 144 Hz ส่วนเจ้าตัว Black Shark 5 Pro นะครับจะเลือกใช้หน้าจอเป็น OLED หรือว่า OLED นั่นเองค่า refresh rate 144 Hz เหมือนกัน ซึ่งก็จะแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับในด้านการทำงานครับทั้ง 3 รุ่นนี้จะรันมาด้วยกับ Android 12 เหมือนกันนะครับแต่ว่า UI เนี่ยต่างกัน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะครับเจ้าตัว Black Shark 5 กับ Black Shark 5 Pro เนี่ยเลือกใช้เป็น Joy UI เวอร์ชัน13 ส่วน Black Shark 5 RS นะครับเลือกใช้เป็น Joy UI เวอร์ชัน12.8 นั่นเองนะครับซึ่งจริงๆก็น่าจะให้มาเป็นเวอร์ชันเดียวกันก็ได้นะครับผม CPU นะครับทั้ง 3 รุ่นนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับเจ้าตัว Black Shark 5 นะครับเลือกใช้เป็น Snapdragon 870 Octa Core ส่วนเจ้าตัว Black Shark 5 RS นะครับตัวนี้จะเลือกใช้เป็น Snapdragon 888 แล้วก็ Snapdragon 888 Plus Octa Core นั่นเองนะฮะส่วนในฝั่งของเจ้าตัว Black Shark 5 Pro นะครับแน่นอนเลือกใช้เป็น Snapdragon 8 Gen 1 นั่นเอง ซึ่งส่วนตัวนะครับผมมองว่าน่าจะให้ CPU มาเป็นตัวเดียวกันนะครับอย่างเจ้าตัว Snap 8 Gen 1 แต่ก็นั่นแหละครับอย่างที่เข้าใจกันราคามันแตกต่างกันนะครับในด้านของ CPU หรือว่าชิปเซ็ตเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนั่นเอง ส่วนในด้านของเรื่องกล้องนะครับก็แตกต่างกันอยู่ประมาณนึงเลยนะครับ Black Shark 5 ธรรมดานะครับให้กล้องหลังมา 3 ตัวนะครับตัว main หลักเนี่ย64 ล้านพิกเซลบวกด้วยเลนส์ ultra wide นะครับ13 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้านะครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนั่นเอง ในฝั่งของ Black Shark 5 RS นะครับให้กล้องหลังมา 3 ตัวเหมือนกันนะครับตัว main หลักเนี่ย64 ล้านพิกเซลบวกด้วยนะครับกับเลนส์ ultra wide 8 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ telephoto อีก 5 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซลนั่นเอง ส่วนในฝั่งของ Black Shark 5 Pro นะครับให้กล้องหลังมา 3 ตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัว main หลักเนี่ย108 ล้านพิกเซลนะครับบวกมาด้วยกับเลนส์ ultra wide 13 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ telephoto อีก 5 ล้านพิกเซลนั่นเอง ส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะครับก็ให้ความจุมาต่างกันนะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะครับเจ้าตัว Black Shark 5 นะครับจะให้ความจุมาอยู่ที่ 4,650 มิลลิแอม Black Shark 5 RS ให้มาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมแล้วก็ Black Shark 5 Pro นะครับให้มาอยู่ที่ 4,650 มิลลิแอมนะครับโดยทั้ง 3 รุ่นนี้จะให้ชาร์จเร็วมาอยู่ที่ 120 วัตต์เท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็ทาง Black Shark เนี่ยเขาเคลมมาว่าจะสามารถชาร์จจาก0ถึง 100%เนี่ยใช้เวลาเพียง 15 นาทีเท่านั้นเองนะครับอย่างที่เรารู้กันอยู่นะครับว่า Black Shark เนี่ยก็จะเป็นมือถือที่เป็น gaming phone นะครับที่ราคาเนี่ยสามารถจับต้องได้นั่นเอง ซึ่งในรอบนี้นะครับก็เปิดมาทั้งหมด 3 ตัวเลยนั่นเองนะฮะโดยราคาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะอ้างอิงจากการเปิดตัวในต่างประเทศนะครับโดยราคาของเจ้าตัว Black Shark 5 นะครับรุ่นนี้เนี่ยจะเริ่มต้นจะอยู่ราวๆประมาณ 14,200 บาทนั่นเองนะครับส่วนเจ้าตัว Black Shark 5 RS นะครับรุ่นนี้เริ่มต้นจะอยู่ราวประมาณ 17,350 บาท แล้วก็ Black Shark 5 Pro นะครับเริ่มต้นจะอยู่ที่ 22,050 บาทนั่นเอง ซึ่งราคาทั้งหมดนะครับก็จะอ้างอิงจากการเปิดตัวในประเทศจีนนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่า Black Shark เนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะทำการตลาดแบบ global อยู่แล้วนะครับใครนะครับที่อยากจะได้ซีรีส์มือถือ gaming นะครับอดใจรออีกนิดหน่อยนะครับอีกไม่นานก็น่าจะเปิดตัวในไทยนั่นเองนะครับ และแล้วก็มาถึงอันดับสุดท้ายนะครับกับ OnePlus 10 Pro รุ่นนี้นะครับใช้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.7 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น WQHD+ นะครับหรือว่า 2K+ นั่นเองแนวหน้าจอครับตัวนี้เลือกใช้เป็น LTPO AMOLED นะครับค่า refresh rate เนี่ย 120 Hz นั่นเอง ในด้านการทำงานครับรุ่นนี้จะรันมาด้วยกับ Android 12 นะครับครอบทับมาด้วย Oxygen OS เวอร์ชัน12.1 CPU นะครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 Octa Core นั่นเองนะครับส่วนในด้านของเรื่องกล้องนะครับรุ่นนี้ก็จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับตัว main หลักเนี่ย 48 ล้านพิกเซลนะครับบวกด้วยเลนส์ ultra wide 50 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ telephoto อีก 8 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะครับรุ่นนี้จะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนั่นเอง แบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 80 วัตต์นั่นเอง โดยรุ่นนี้นะครับ OnePlus รองรับมาว่าจาก 1 ถึง 100%เนี่ยใช้เวลาชาร์จเพียง 32 นาทีเท่านั้นเองนะครับ โดยเจ้าตัว OnePlus 10 Pro นะครับแน่นอนว่าสเปคขนาดนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นมือถือเรือธงนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดจากฝั่ง OnePlus นั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด 3 ความจุด้วยกันนะครับ โดยความจุแรกนะครับก็จะเป็น RAM 8 GB นะครับ Storage 128 ราคาจะอยู่ราวประมาณ 24,700 บาทขยับขึ้นมาครับเป็น RAM 8 GB Storage 256 ราคาจะอยู่ราวประมาณ 26,200 บาท แล้วก็รุ่นท็อปสุดครับ RAM 12 GB Storage 256 ราคาจะอยู่ราวประมาณ 27,900 บาทนั่นเอง ซึ่งแน่นอนนะครับว่า OnePlus เนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะทำการตลาดแบบ global อยู่แล้วนะครับรุ่นนี้เนี่ยจึงจะเข้าไทยแน่นอนนั่นเองนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเข้าในช่วงเวลาไหนนะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเข้าภายในเดือนเมษายนนี้นี่แหละนะครับแต่ก็ต้องอดใจรอกันนิดนึงนะครับสำหรับสาวก OnePlus เนี่ย เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับรวมมือถือที่เตรียมจะเปิดตัวในไทยภายในเดือนเมษายนนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่คิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นไหนชอบรุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยก็อย่างที่บอกไปนะครับก็จะมีรุ่นที่เปิดตัวมาแล้วแล้วก็รุ่นที่ยังไม่ได้เปิดตัวในไทยนั่นเองนะครับใครที่อยากจะดูรายละเอียดนะครับางๆ หรือว่าอยากจะเข้าไปดูรายละเอียดการสั่งซื้อเนี่ยสามารถคลิกดูได้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก่อนจากกันคลิปนี้ครับอยากจะฝากคุณผู้ชมเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับแล้วคุณผู้ชมยังสามารถติดตามพวกเราได้ทุกๆช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok หรือจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER.com ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมจุยโมเลอัพก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนละกอย